ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ บิลเผยผีทีมเดียวติดต่อคว้าเอกิติเก้ บิลสื่อเยอรมันรายงานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือทีมเดียวที่เข้าติดต่อกับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตเกี่ยวกับการคว้าตัวอูโกเอกิติเก้หอกฟอร์มแรง ซัมเมอร์นี้ยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกทั้งลิเวอร์พูลเชลซีและอาร์เซนอลต่างถูกเชื่อมโยงแสดงความสนใจกองหน้าฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสอง ปี อย่างไรก็ตามรายงานสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาระบุมีเพียงปีศาจแดงที่เคลื่อนไหวระดับสโมสรเริ่มพูดคุยกับแฟรงก์เฟิร์ต คริสโตเฟอร์ วีเวล หัวหน้าฝ่ายจัดหาผู้เล่นของยูไนเต็ดมีความสัมพันธ์ที่ดีกับมาคุสโคเช่ผอ.กีฬาแฟรงก์เฟิร์ต แหล่งข่าวระบุต่อยักษ์ใหญ่แมนเชสเตอร์กำลังสื่อสารกับเอเย่นและพี่ชายนักเตะอยู่ด้วยเช่นกัน เอกิติเก้เหลือสัญญาถึง สองพันยี่สิบเก้า และแม้แฟรงก์เฟิร์ตเตรียมร่วมแชมเปี้ยนลีกแต่เจ้าตัวเปิดกว้างย้ายสู่แมนยูไนเต็ดที่ไม่มีบอลยุโรปอดีตแข้งปารีสแซงต์แชร์กแมงย้ายร่วมแฟรงก์เฟิร์ตตลอดหนึ่งฤดูกาลครึ่งทำ ยี่สิบหก ประตู สิบสี่ แอสซิสต์จาก หกสิบสี่ นัดทุกรายการ แฟรงก์เฟิร์ตซื้อเอกิติเก้เข้ามาด้วยค่าตัว สิบหกจุดห้า ล้านยูโร แต่ฟอร์มอันร้อนแรงทำให้ตั้งราคาไว้ในระดับ หนึ่งร้อย ล้านยูโรถึงยอมขาย กูรูชี้ขายสี่แข้งส่วนเกินช่วยทีมโกยเงินลดภาระค่าเหนื่อยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่อทำเงินเข้าคลังสูงถึง เก้าสิบ ล้านปอนด์หากปล่อยสี่แข้งส่วนเกินออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ โดยกูรูด้านการเงินชี้ชัดทั้งแรดฟอร์ด ซานโช กาซิเมโร และอันโตนีคือดีลที่ช่วยลดค่าใช้จ่ายระยะยาวได้อีกด้วย แมนยูไนเต็ดอยู่ในระหว่างเสริมทัพเพื่อกลับมาไล่ล่าความสำเร็จในซีซั่นหน้า หลังจากรูเบน อโมริมพาทีมจบอันดับ สิบห้า ของพรีเมียร์ลีกและไม่ได้สิทธิ์ลงเล่นทั่วยุโรปเลยแม้แต่รายการเดียว แม้จะมีผลงานตกต่ำดำดิ่งแต่ผีแดงจ่ายตลาดได้สมใจแล้วกับหนึ่งเป้าหมาย โดยมาจูสคุนย่ากองหน้าทีมชาติบราซิลของสโมสรวูฟจรดปากกาย้ายมาค้าแข่งกับถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้วยค่าฉีกสัญญา หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ นอกจากจะพยายามคว้านักเตะใหม่แล้วอโมริมมีแผนขายพ่อค้าแข้งของทีมที่ไม่อยู่ในแผนของเขาทิ้งหลายรายโดยในจำนวนนี้สเตฟานบอสันอดีตที่ปรึกษาทางด้านการเงินของแมนซิตี้ทีมคู่ปรับร่วมเมืองเผยว่าผีแดงมีโอกาสฟันเงินเข้าทีมได้มากถึง เก้าสิบ ล้านปอนด์กับการปล่อยมาคัสแรดฟอร์ด เจดอนซานโช กาซิเมโรและอันโตนีมันจะทำให้แมนยูไนเต็ดได้เงินอย่างมหาศาลหากพวกเขาปล่อยซานโช อันโตนี กาซิเมโรและแรดฟอร์ดออกไปได้บอสันเอ่ยกับฟุตบอลอินไซเดอร์เมื่อ สิบห้า มิถุนายน นักเตะเหล่านี้ไม่ได้เล่นมากนัก กาเซมิโร่อยู่ในช่วงปลายทางแล้วจากอายุของเขา หากพวกเขาโละนักเตะเหล่านี้ได้มันอาจเป็นเงินรวมกัน แปดสิบ หรือ เก้าสิบ ล้านปอนด์ ไม่เพียงเท่านั้นแต่มันยังเป็นการลดบิลรายจ่ายได้อย่างมากมายอีกด้วยกับนักเตะทั้งสี่ราย ดังนั้นหากพวกเขาปล่อยนักเตะเหล่านี้ออกจากประตูได้ สถานภาพทางการเงินของสโมสรก็จะได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ อย่างไรก็ดีนอกจากสี่นักเตะที่ว่าแล้วอโมริมถูกแชร์ว่าพร้อมขายขุนพลรายอื่นๆทิ้งเช่นกันทั้งอาริฮันโด การ์นาโช คอบบี้ ไมนู ลาสมุท ฮอยลุนและโจชัว เซิร์กซี การ์นาโชตั้งเป้าย้ายทีมในพรีเมียร์ลีกโรมาโนยันแมนยูพร้อมขายหากได้เจ็ดสิบล้านปอนด์ อาริฮันโด การ์นาโชปีกดาวรุ่งชาวอาร์เจนไตน์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งเป้าย้ายไปค้าแข่งกับสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังนักเตะเตรียมอำลาทัพปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์นี้จากการรายงานของฟาบิโซ โรมาโนนักข่าวคนดังอนาคตของการ์นาโชยังไม่แน่นอนนับตั้งแต่นักเตะแสดงอาการไม่พอใจรูเบน อโมริมกุนซือชาวโปรตุเกสที่ไม่ส่งลงตัวจริงในเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่ายูโรปาลีกซึ่งผีแดงแพ้สเปอร์ศูนย์ต่อหนึ่งแถมในช่วงทัวร์เอเชียก็มีปัญหากับแฟนบอลจนทำให้โดนวิจารณ์อย่างหนัก ช่วงที่ผ่านมานักเตะตกเป็นข่าวว่าไบเออร์เลเวอร์เซนซึ่งมีเอริค เทน ฮากกุมบังเหียนแสดงความสนใจอยากได้ตัวมาร่วมทัพแต่สุดท้ายก็ล้มเหลวเนื่องจากไม่สามารถสู้ค่าตัวและค่าเหนื่อยของเจ้าตัวได้จนต้องพับแผนดังกล่าวไปก่อนสำหรับสถานการณ์ล่าสุดโรมาโนรายงานว่าการ์นาโชซึ่งซัดไปหกประตูจากการเล่นในพรีเมียร์ลีกสามสิบสี่แมตช์เมื่อซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ยังคงต้องการอำลาถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดแต่เป้าหมายแรกก็คือการย้ายไปร่วมงานกับสโมสรในลีกสูงสุดเมืองผู้ดี ทั้งนี้แมนยูไนเต็ดต้องการค่าตัวของดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาวัย ยี่สิบ ปีซึ่งมีสัญญาอยู่ในโรงละครแห่งความฝันจนถึงปลายเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบแปด ต้องการค่าตัวของนักเตะประมาณ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์จึงจะยอมปล่อยตัวออกไป โอนาน่าโล่งแมนยูตัดสินใจล้มดีลคว้าเอเมโนมาร์ติเนสนายด่านแอสตันวิลล่าแล้วพร้อมเลือกใช้อองเดโอนาน่าเป็นมือหนึ่งต่อไปในซีซั่นหน้าภายใต้แผนใหม่ของรูเบนอโมริมที่หันไปเสริมจุดอื่นแทนตำแหน่งผู้รักษาประตูแมนยูไนเต็ดในกำมือของรูเบนอโมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสมีข่าวพัวพันกับมาร์ติเนสมือกาวทีมชาติอาร์เจนตินาชุดคว้าแชมป์โลกคนล่าสุดเนื่องจากแอสตันวิลล่าตั้งท่าพร้อมลอยแพเขาออกจากทีมขณะที่ผีแดงมีปัญหากับตำแหน่งนายทวารเนื่องจากโอนาน่าก่อความผิดพลาดบ่อยครั้งจนทำให้เชื่อกันว่าเขาจะโดดโละทิ้งในซัมเมอร์นี้เพื่อเป็นการกำจัดจุดอ่อนของสโมสร กระทั่งล่าสุดเมื่อ สิบห้า มิถุนายนผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูนได้รับข่าวดีจนทำให้เขาสามารถหายใจได้ทั่วท้องเมื่อเอ็กเพรสเผยว่าอโมริมเปลี่ยนใจในการฉุดมาร์ติเนสมาร่วมทีมแล้วโดยเขามองว่าผีแดงสมควรลงทุนกับตำแหน่งอื่นก่อนผู้รักษาประตูเนื่องจากมีความสำคัญมากกว่าอันหมายความว่านายทวารวัย ยี่สิบเก้า ปีจะได้เฝ้าตาข่ายให้กับโรงละครแห่งความฝันเช่นเดิมนอกจากนี้เอาตายบายินดีผู้รักษาประตูทีมชาติตุรกีก็จะถูกเก็บเอาไว้เป็นตัวสำรองเช่นเดียวกับทอมฮีตันโกมือสามซึ่งจ่อได้รับการต่อสัญญาอีกปีด้วย อินเตอร์หวังตกลงยืมพ่วงซื้อขาดฮอยลุน อินเตอร์มิลานยังคงให้ความสนใจราสมุสฮอยลุนศูนย์หน้าทีมชาติเดนมาร์กและจะพยายามหาข้อตกลงที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพึงพอใจให้ได้ กาเซตาเดโลสปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานว่าอินเตอร์มิลานกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการคว้าตัวฮอยลุนมาเสริมแดนหน้าในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ด้วยสัญญายืมตัวพร้อมเงื่อนไขหรือข้อผูกมัดซื้อขาดหลังจากนั้นตามรายงานระบุว่าอินเตอร์ทราบดีว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำหนดค่าตัวฮอยลุนเอาไว้ที่ สี่สิบห้า ล้านยูโรหลังจากที่จ่ายให้อาตาลันตาเมื่อสองปีก่อนไป เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรบวกกับโบนัสที่สูงสุด สิบ ล้านยูโร อย่างไรก็ตามเนรัสซูรี่มีงบประมาณซื้อกองหน้าที่ต่ำกว่านั้นด้วยเหตุนี้อินเตอร์จึงหวังว่าจะตกลงยืมตัวฮอยลุนตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก โดยเสนอค่าธรรมเนียมยืมตัวที่สูงพร้อมเงื่อนไขซื้อขาดหลังจากนั้นด้วยตัวเลขที่ต่ำลงมาด้านฮอยลุนดูเหมือนจะไม่มีปัญหาเพราะฤดูกาลที่ผ่านมาศูนย์หน้าทีมชาติเดนมาร์กฟอร์มตกและกำลังอยู่ในช่วงสภาพจิตใจย่ำแย่ความเชื่อมั่นก็ลดลงมากจึงหวังย้ายกลับไปเล่นในเซเรียอาเพื่อฟื้นฟูผลงานกลับมาอีกครั้งทั้งนี้อินเตอร์ที่แต่งตั้งคริสเตียนคีบูเป็นเทรนเนอร์คนใหม่ต้องการเปลี่ยนแปลงแนวรุกโดยโลฮัวกินกอเรอา มาโกอานาโตวิชและเมดี้ตาเรมีโดยเวลานี้ใกล้จะได้อันเกโยอันบอนนี่กองหน้าจากปาม่าเข้าไปเป็นกำลังเสริมของเลาตาโรมาติเนสกับมาคุสตูรามและหวังได้ฮอยลุนเข้ามาอีกคน ริโอฟันธงแมนยูจบไม่เกินท็อปซิกฤดูกาลหน้าหลังซีซั่นก่อนพังสุดในประวัติศาสตร์ริโอเฟอร์ดินานด์มั่นใจแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ดีที่สุดแค่ท็อปซิกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าหลังผลงานสุดย่ำแย่จบอันดับ สิบห้า ในซีซั่นล่าสุดพร้อมเตือนแฟนผีอย่าคาดหวังสูงเกินไปในยุครูเบนอโมริม แมนยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของรูเบนอโมริมสร้างความผิดหวังอย่างแรงให้กับสาวกเรดอาร์มี่ด้วยการจบอันดับ สิบห้า ของพรีเมียร์ลีกซีซั่นก่อนอีกทั้งพลาดการคว้าโควต้าฟุตบอลยุโรปด้วยหลังพ่ายต่อสเปอร์หนึ่งต่อศูนย์ในนัดชิงชนะเลิศถ้วยยูโรปาลีกถึงขณะนี้ผีแดงจ่ายตลาดสำเร็จหนึ่งดีลแล้วกับการดึงมาติอุสกุนยากองหน้าทีมชาติบราซิลมาจากวูฟด้วยค่าฉีกสัญญา หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์และยังตกเป็นข่าวต้องการคว้าดาวยิงมาเสริมทีมอีกรายแม้ไบรอันเอมเบโมกับวิกเตอร์โยเคเรสสองเป้าหมายจะถูกลือว่ากระหายเซ็นสัญญากับสเปอร์และอาร์เซนอลมากกว่าหลังเห็นฟอร์มของอดีตสโมสรเมื่อซีซั่นก่อนเฟอร์ดินานด์ได้ให้สัมภาษณ์กับเดอะมิเรอร์เมื่อ สิบห้า มิถุนายนว่าแมนยูไนเต็ดจะจบซีซั่นหน้าในอันดับที่ไม่เกินท็อปซิกหลังอโมริมคุมทีมคว้าอันดับ สิบห้า เมื่อซีซั่นที่ผ่านมาซึ่งเป็นผลงานที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด ผมคิดว่าเมื่อคุณจบอันดับ สิบห้า ยูไนเต็ดสามารถมองไปได้ไกลที่สุดแค่อันดับ แปด หรืออันดับ หก ผมไม่คิดว่าคุณควรมองไปไกลกว่านี้อดีตเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติอังกฤษเอ่ย รายานแชกีเพลย์เมเกอร์ป้ายแดงแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดเผยตั้งตารอเกมที่จะได้ลงไปฆ่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อเอาคืนที่ทำตกรอบยูโรปาลีกกับโอลิมปิกลียงฤดูกาลที่เพิ่งจบไปลียงตกรอบก่อนรองแบบสุดดราม่าสกอร์รวม เจ็ดต่อหก ขณะที่ปีศาจแดงชนะกรุยทางไปแพ้นัดชิงต่อท็อตแนมฮอสเปอร์ฟอร์มส่วนตัวของแชกียังเข้าตาให้เรือใบสีฟ้าคว้าร่วมทีมหลังจบฤดูกาลด้วยราคารวม สามสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ ผมเป็นชาวลียงดังนั้นผมไม่ชอบเลยตอนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะเกมกับลียงแข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีกล่าวในแคมป์เก็บตัวเตรียมแข่งศึกสโมสรโลกที่สหรัฐ ตอนนี้ผมกำลังรอคอยเกมที่จะได้ลงไปฆ่าพวกเขาผมแค่ต้องการย้ายร่วมแมนเชสเตอร์ซิตี้บทสัมภาษณ์เดียวกันแชกียังเชื่อว่าตัวเองมีดีพอสำหรับก้าวไปคว้าบัลลงดอร์กับการเล่นให้ทีมใหม่ เมื่อเห็นการคว้าบัลลงดอร์ของโรดี้แล้วมันชัดเจนว่านั่นสามารถเป็นไปได้เมื่อคุณอยู่ซิตี้ผมมาที่นี่เพื่อทำแบบนั้นตอนผมคุยกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาเขาชัดเจนมากว่าต้องการตัวผม ผมไม่ใช่เควินเดอบรอยผมมาเพื่อเขียนเรื่องราวตัวเองเป๊ปบอกว่าชอบตำแหน่งเบอร์สิบแต่ผมพร้อมช่วยทีมในทุกพื้นที่ของสนามเป๊ปบอกว่าเมื่อได้ครองบอลผมจะเป็นอิสระมันดีมากเพราะนั่นคือคุณภาพที่ดีที่สุดของผม เขายืนยันว่าสโมสรและเมืองนี้ดีมากแค่ไหนผมต้องการประสบความสำเร็จและซิตี้ก็ต้องการทำแบบนั้นในทุกรายการหากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ